สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดู เด่น 10 บนเดินดี 7 ตัว 3 สูตรนะครับ เป็นสูตรเดิมทั้ง 3 สูตรนะครับ 3 สูตรนี้มาตัวชน 2 งวดติดแล้วนะครับ เรามาดูงวดนี้เป็นงวดที่ 3 ว่าเขาจะมาไหมนะครับ ตัวชนนะครับ เด่น 10 บนชน 3 สูตรนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูสูตรที่ 1 กันเลยนะครับ เป็นสูตรง่ายๆสั้นๆนะครับ ไม่ได้สูตรยาวอะไรนะครับ สูตรนี้นะ สูตรที่ 1 นะครับ 10 บนบวกหน่วยล่างบวก 9 คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ บวก 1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  บวก 2 บวก 2 นะครับ นี่ เป็น 7 ตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่ 6 ตัวนะ เพราะฉะนั้นนี่ผลรวมที่เรา รวมได้แล้วเนี่ยจะไม่ใช่ตัวเด่นนะ เราต้องเอามาบวก 1 ก่อนถึงจะเป็นตัวเด่นตัวที่ 1 นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก 041 เป็นสถิติงวดแรกนะครับ สูตรนี้ 17 งวดยังไม่หลุดนะครับ เป็นเด่น 10 บน 7 ตัวนะครับ เรามาดูสถิติพร้อมๆกันเลยแล้วค่อยมาคำนวณทีเดียวนะครับ เป็นสูตรสั้นๆแต่ว่าเดินดีนะครับ ผมลงมาให้ชมนิสา สองงวดติดแล้วมั้งงวดนี้เป็นงวดที่ 3 นะครับ ก็ มาตัวชนทั้ง2งวดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 เรามาดูกันว่า ตัวชนจะยังเดินดีไหมนะครับ สำหรับงวดนี้พิเศษนิดนึงนะครับ ผมจะมีตัวรองชน 2 ตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะชนทั้งหมด 4 สูตรนะครับ ก็จะมีตัวรอง 3 สูตรนะชน 4 สูตรแล้วก็รองอีก 3 สูตรนะครับ เพื่อ กันไว้นะครับ <coughs> ถ้าตัวชน 4 สูตรไม่มาเขาก็อาจจะมาตัวรองคือชน 3 สูตรก็ได้นะครับ แต่ว่า 2 งวดที่ผ่านมาชน 4 สูตร ชน 2 สูตร ชน 3 สูตรนะครับ เข้า 3 สูตรนะ ชน 3 สูตรทั้ง 2 งวดเลยนะครับสำหรับ 3 สูตรนี้นะ เนี่ยครับ งวดที่ 17 งวดที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลนะครับออก 6 8 7 เราให้เด่นที่ 8 9 0 1 2 4 6 นะครับ หลัก 10 นะ หลัก 10 ก็คือ 8 นะครับ มาที่8หลัก10ก็ถือว่าผ่านนะครับ เรามาคำนวณงวดวันที่16 เมษายน สูตร10บน10บนก็คือ8บวกหน่วยล่างหน่วยล่างก็คือ6บวก9คงที่9บวก6ได้5นี่ก็ได้8นะครับ8บวก5ได้3นะ นำ3ไปบวก1นะครับ3บวก1ก็เท่ากับ4นะ เด่นตัวแรกของเราเด่น4นะครับแล้วก็บวกทีละ1แต้ม5 6 7 8นะครับแล้วบวก2ได้0นะครับ0บวก2ก็ได้2นะ4 5 6 7 8 0 2เด่น10บนเดินดี7ตัวสูตรที่1เด่น4 5 6 7 8 0 2เรามาดูสูตรที่2กันนะครับ สูตรที่2สูตรใช้101บวก104บวก9คงที่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก1บวก2บวก1บวก2นะครับ ผมใช้สถิติงวดที่ออก0 4 1เป็นสถิติงวดแรก สูตรนี้ก็เช่นกันท่านผู้ชม17งวดยังไม่หลุดเรามาดูสถิติแล้วค่อยมาคำนวณนะครับ เดินดีอีกสูตรหนึ่งนะครับตั้งแต่เอาลงนี่ก็ยังไม่หลุดนะครับ ขอให้เดินต่อนะครับ งวดที่17ผลรางวัลออก6 8 7มันเป็นเลขเรียงนะครับมันก็อาจจะถูกยากนิดนึง3ตัวนะครับไม่มีใครคาดคิดนะแล้วก็เป็นเลขสูงด้วย6 7 8นะครับถือว่าเป็นเลขสูงนะครับ6 7 8 9เนี่ย แล้วก็ปกตินี่ โอกาสที่มันจะมาเลขต่ำเลขสูงผสมกันนี่สูงมากแต่ว่างวดนี้มาเลขสูงหมดนี่ใครถูกนี่โชคดีมากๆนะครับก็ ต้องยอมรับว่าหวยออกแบบ อาจจะมีท่านที่ถูกแต่ว่าน้อยนะครับ3ตัวนี่น้อยมาก แล้วก็เป็นเลขเรียงด้วยไม่มีใครคิดหรอกครับสูตรนี้หลุดหมดเลยท่านผู้ชมนะไม่มีใคร โอกาสที่จะถูก3ตัวก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าเลขออกแบบนี้นี่ถูกยากนะครับ <coughs> หลัก10ก็คือ8นะครับ เอาให้เด่นที่7 8 9 0 2 3 5ก็มาที่8นะครับหลัก10นะ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เรามาคำนวณงวดวันที่16เมษายนนะครับ สูตรแช่101นะครับ101ก็คือ6บวก104 104ก็คือ6บวก9คงที่นะ6บวก9ก็ได้5นะ นี่ก็ได้6นะครับ6บวก5ได้1นะครับ เด่นตัวแรกเด่น1นะครับ1ที่บวกทีละ1แต้มได้2นะครับได้3นะ3 4 4ไปบวก2ได้6นะครับ6บวก1ได้7 7บวก2ก็ได้9นะ เด่น10บนเดินดีสูตรที่2เด่น1 2 3 4 6 7 9นะครับ ทวนนิดนึงนะครับ6บวก5ได้1นะเด่นตัวแรก1นะครับ1 1บวก1ได้2ได้3ได้4 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9นะครับ1 2 3 4 6 7 9นี่เป็นเด่นสูตรที่2นะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสูตรที่3กันนะครับงวดนี้ผมก็จะจับชนให้เช่นเคยนะครับ เราก็มาดูกันว่าจะชนตัวไหนงวดนี้นะครับ สูตรที่3นะครับแสนคูณ3บวกร้อยบนบวก2คงที่ ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก1บวก2บวก2บวก1นะครับผมใช้สถิติงวดที่ออก041เป็นสถิติงวดแรกนะครับ สูตรนี้ก็เช่นกันท่านผู้ชม17งวดยังไม่หลุดมาดูสถิติกันแล้วค่อยมาคำนวณนะครับ เดินดีอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้ก็ งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่17ผลรางวัลออก6 8 7เราให้เด่นที่8 9 0 1 3 5 6นะครับมาที่8หลัก10นะครับถือว่าผ่านนะครับ เรามาคำนวณงวดนี้กันท่านผู้ชม16เมษายนนะครับแสนคูณ3แสนก็คือ6 6 3 18บวกร้อยบนร้อยบนก็คือ6บวก2คงที่ 6บวก2ได้8นะครับนี่ก็ได้8นะ8บวก8ก็ได้6เด่น6ตัวแรกนะครับ6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9นะครับ9บวก2ได้1 1บวก2ได้3 3บวก1ได้4นะ เด่น10บนสูตรที่3นะครับเด่น7ตัวสูตรที่3เด่น6 7 8 9 1 3 4นะครับ6 7 8 9 1 3 4นะ นี่ก็เป็นเด่น10บนเดินดี7ตัว3สูตรท่านผู้ชมเรามาผมมาดู ผมเอามาจับชนให้แล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ นะ นี่เป็นตัวชนนะท่านผู้ชมนะ ตัวชนที่ <coughs> ผมจับชนให้เรียบร้อยแล้วครับ10บนชน3สูตรงวดที่16เมษายน68นะ สูตรที่1นะครับ4 5 6 7 8 0 2สูตร2 1 2 3 4 6 7 9สูตรที่3 6 7 8 9 1 3 4นะครับ ชนกันทั้งหมดชนกัน3สูตรนี่มี4 4 6 7นะนี่ชน3สูตรนี่4 6 7นะครับชน3ตัวเช่นเคยนะเรามาดูงวดแรกนะท่านผู้ชมที่มันชนกันเนี่ยครับงวดที่16มีนานะ10บนชน3สูตรนะเป็นสูตรเดียวกันเนี่ยนะครับ ชน1 4 6 7 9ก็มาที่6ก็ผ่าน งวดต่อมา1เมษายนงวดล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชม68นะ10บนชน3สูตรนี่เป็นสูตรเดิมนะฮะ ชนกันที่890นะก็มาที่8นะครับสูตรนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับมาที่8นะ งวดนี้เป็นงวดที่3ที่3สูตรนี้เนี่ยครับเอามาชนกันดูนะครับ10บนชน3สูตรก็ชนกันที่4 6 7นะ4 6 7จะมาไหมหลัก10ท่านผู้ชมนะต้องยอมรับนะว่างวดนี้นะชนดับกระจายเลยท่านผู้ชมผมบอกให้ก่อนนะต้องระวังนะ เนี่ยครับ เด่นงวดนี้นะหลัก10นะครับชน3สูตรนะ4 6 7จะมาไหม แล้วก็ผมก็จะยังใช้สูตรเดิมอยู่สำหรับหลัก10งวดนี้นะครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็จะชน4สูตรแต่ว่า นอกจากชน4สูตรแล้วผมก็จะมีตัวรองอีกชนอีก3สูตรนะ ก็จะเป็นตัวรองเราค่อยมาดูกันนะครับ ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับเลขดับนี่โอ้โหเอาไม่อยู่หลายงวดแล้วนะครับเด่นนี้มานะแต่ว่าดับเราเอาไม่อยู่นะครับ เป็นเด่น10บนชน3สูตรท่านผู้ชมจะมาไหมเก็บเป็นข้อมูลนะท่านผู้ชมนะเอาไปประกอบเป็นข้อมูลนะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ เพราะว่า2งวดที่ผ่านมานี่มาตัวชนหมดเลยนะครับงวดนี้เป็นงวดที่3เขาจะมาไหมเด่นชน3สูตรที่4 6 7นะครับสำหรับ10บนงวดนี้นะครับตามสูตรเก่าของเรานะ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ